มาครับพี่น้อง <coughs> วันนี้จะ ผัดกระดูกหมูอ่อนใส่พริกขี้หนูสวนนะครับ กำลังนึ่งข้าวไว้อยู่ เดี๋ยวลองดูนะ สักกระเบื้อนี่เราทำเองนะ ทำมาจากไม้กระถินครับ มองไม่เห็นนะ เติมมันนะครับ ทำไม่เยอะหรอกครับทำกิน ทำกินไปวันๆนะครับ กระดูกหมูอ่อนของเรา ที่ต้มเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เอาลงไปผัดเลย ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย น้ำปลา แล้วก็น้ำตาลครับ ปกติไม่ค่อยชอบหวานนะคะแต่ว่าถ้าเป็นผัดแบบนี้ต้องใส่หวานหน่อยมันจะแซ่บ กระดูกหมูอ่อนต้มให้เปื่อยเสร็จแล้วก็มาผัดพริกขี้หนูสวนนะครับ แต่ว่ากะเพราลงไปด้วยก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้ อ่ะ ใส่พริกเป็นเม็ดๆลงไปด้วยนะครับลงไปเลย ก็ลงไม่นาน นี่ครับ แซ่บๆเนาะ นี่ครับพี่น้องที่นี่ก็ เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นน้ำซุปร้อนๆส่วนอันนี้เราก็มาผัด ครับ กระดูกหมูอ่อนผัดพริกขี้หนูสวนนะครับ เห็นป่ะ เดี๋ยวไปกินกันเนาะ รอแป๊บนึงก่อน เดี๋ยวเราจะ เอาลาบก้อยที่เหลือเมื่อวานน่ะ มาอุ่นก่อน อันนี้ลาบลาบสุกนะครับ เมื่อวาน กินไม่หมดไง อ่าโอเคเรียบร้อย อ่าครับอาหารเช้ามื้อนี้ก็ ร้อยครับ ก็แต่งหน้าด้วยสักหน่อย อ่าเห็นปะ ในลาบสุกนะครับ เดี๋ยวไปกินกันเนาะ อ่ะมาครับพี่น้องกินข้าวแล้ว <coughs> ผัดกะเพรา ผัด
เอาถุงก็ก
กระดูกหมูอ่อน ผัดพริกขี้หนูสวนครับ กินกับข้าวสวยข้าวเหนียวก็มีครับยังมายังกำลังจะสุก สวย จะไม่เปิดน้ำทำไม ลาบสุกครับ ข้าวเหนียวมาแล้ว
ของสุกกินเลย
อุ้ยร้อน โอ้ยร้อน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  โอ้โอ้โอ้ ตกพื้นเลย ร้อนจริง
อันนี้นะแข็ง
อุ้ยอ่าขึ้นข้างนึง
อยากได้ร้อนใช่ไหมอ่ะ
อืม
อยากได้
อร่อย
อยากได้ร้อนก็ต้องเอาออกสิ
อืม อร่อย ข้าวเหนียวร้อนๆครับพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ <coughs> กับก้อยครับ ก้อยสุก เดี๋ยวแบบนี้กินกับข้าวสวย <coughs> กินกับข้าวสวยหมูชมกว่า แล้วพวกรับก้อยอย่างเงี้ยกินกับข้าวเหนียว น้ำซุปกระดูกหมูครับ กระดูกหมูอ่อน แล้วก็เอาน้ำแบบนี้ครับ มาราดข้าวได้เลย ต้องเปื่อยกระดูกหมูต้องเปื่อยกันครับ อือหือ อร่อยครับข้าวมันเผ็ดร้อน เผ็ดร้อนจากกระดูกหมูอ้าวจากจากอะไรพริก จากพริกขี้หนู อืม กินน้ำซุปกระดูกหมูมีแรงครับ ลองไปทำดูนะครับ ต้มให้เปื่อยแล้วก็เอามาผัดพริกขี้หนูสน อร่อยขนาดไม่ได้ใส่กระเทียมเลยว่ากระเทียมมันหมด <laughs> ยังอร่อยเลย กระดูกธรรมดาก็ได้นะแต่แนะนำมาแนะนำกระดูกอ่อนดีกว่านะครับ กระดูกอ่อนอร่อยอ่ะ สวัสดีครับจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยเด้อครับ ทุกวันนี้ก็ยังรอ ยังรอพินยังไม่ได้รับจดหมายนะครับ ก็ เมื่อไหร่พินจะมาถึงวันนั้นเราก็ถึงจะแบบว่า รู้ว่าเราผ่านกฎเป็นอ่า เป็นเจ้าของ YouTube หรือว่า ได้รับเงินจาก YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รับสักบาทนะครับเพราะว่า รอพินอยู่หรือว่า เราไปกดตรงไหนผิดหรือไม่ผิดเปล่าเราก็ทำไม่ค่อยเป็นนะครับก็ยังไงก็ฝาก พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะครับฝากกดติดตามให้เยอะๆด้วยเผื่อว่าทาง YouTube เขาจะ เห็นใจ <laughs> โอเคนะครับ